อะไรลูก พี่เมย์เป็นอะไรลูก
กระบูดู กระบูดูกระบูดู
ปิดหูทำไม
ก็เสียงจากที่อื่นมัน
ไหนบอกว่าอยากมานั่งไงคะ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศในนี้
มันไม่เข้ากับบรรยากาศในนี้
เสียงปืนอะไรนั้นมัน
ไม่ถ้าหนูไม่มาจะได้ไม่บอกป้าไม่มา
ต้องตั้งใจดู อ่ะ ว้า
ยิ้มหน่อยสิคะ
ป้าดูหน้า
ป้าดูหน้า
ฝืนมากขอบอก
เดี๋ยวมันโผล่มา
สวยจังเลยอะไรจะโผล่มาลูก
อุ้ย ตกใจ
อะไรจะโผล่มาคะ
เรือปางเรือเดินตรง
เราตั้งเหรอ
โอ้ย
น่าจะเพื่อนแม่หรือเปล่า
ตัวจริงมะเนี่ย
แล้วตัวสูงพอ
อุ้ยเหมือนตัวจริงเลย
ได้ ตัวจริงอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
มันจะหล่นลงมาปะ
ก็ไม่แน่
ไม่ มันไม่หล่นลงมาหนูเคยดูในคลิปแล้ว
คลิปไหน
ดูไม่คลิปไม่เท่ากับลองจริงหรอก
Hello my friend
ข้าวหรือเปล่า น่าจะหิวข้าว
โอ้โหเห็นตูดลิง
อันเนี้ยของจริงของจริงในเนี่ยกรงเนี้ยของจริง
ตูด เห็นตูด
อะไรอ่ะ
งูของจริง
อ๋องูเหรอ
เฮ้ยของจริงจริงด้วยอ่ะ
ตัวมันลบเลย
เอ้ย
ใช่
พ่อกลัว
ผ่านงูมาแล้ว
พ่อกลัว มีคนมาตั้งแคมปิ้งด้วยจ้า
คนป่าจะใครอ่ะ คนป่า
หรอ
มันเหมือนทหาร
ใช
ลาย
เฮ้
่
มัน
ยขึ้นเจอขึ้นแล้ว เอาแล้วนะจับให้ดีนะ
มันเจอที่มันเรื่องที่มันว่าจับที่มัน จับที่หน้าไว้
ฟลามิงโก
ก็ไม่ได้แหลมนะ
โอ้ติดลมติดลม ติดลมแล้ว
ทางพ่นน้ำ
ทั้งพ่นน้ำแต่ว่าไม่พ่นเรา
ลมแล้ว
ทำไมมันไปช้า ไปช้า
เป็นจังหวะ
เขาใช้อะไรบังคับอ่ะ
เป็นจังหวะ
มันเป็นราง ข้างล่างอ่ะ
อ๋อ เป็นราง
เป็นรางสั่งฮู้
ราง
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยข้างหน้า โอ้
มือขยับด้วย
ตรงนี้น่าจะไม่มีรางแล้วนะ
มือขยับ บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
ป้าครับถ่ายข้างหน้าก่อนถ่ายข้างหน้าก่อน
คนป่าคนป่าเผ่าอะไร
นี่เผ่าอะไรเนี่ย
เราเจอเผ่าอะไร
สมวยกองดอง
เผ่าอวตารหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอะย่างอะไรกินอ่ะย่างคนเหรอนะ
โอ
ไก่ตัวโอ้ย
้
ย่างคนนะเนี่ยเขาย่างคนหรือตัวอะไร
ไม่ใช
เนื้อ่แกะ
หมูป่า
หมูป่า
กวางมั้ง
วาง
หุ่นเหมือนกวางนะ
เพราะมันอยู่นี่ไอ้ตัวนี้
หมาหรือเปล่า
พ่อพ่อ
มันจะฟันเนี่ยมันจะฟัน
อนาคอนดา
ว้า
อนาคอนดา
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 แม่ครับแม่ครับดูข้างบนก่อน
ครับ
ว้าว
โอ้น่ากลัวมาก
อุ้ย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 น้ำมันดูไงดู น้ำมันกระเพื่อม
มันไม่มีอะไรโลก
อืม
มันไม่มีอะไรหรอกน้ำกับเพื่อนมันแค่ทำให้เรือเราไปเร็วขึ้น
อืม ดูคลิปมาก่อนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย
หนู
ทำเกินไปตัวขาวเกินไปอ่ะ
จำอะไรไม่ค่อยได้
ไม่ได้
ว้า
ฝาเกี้ยวตัด
ตกใจ
น่าทำสีเลยอ่ะ
ทำไมตาเป็นไง
หนูก็ว่าอยู่มันมีอะไรอยู่ข้างในอะ ป้าครับ ป้าครับ
ใครมาล้างออกเนี่ย
ขา
ป้าครับหนูดูคลิปมาก่อนแต่ว่าหนูก็จะ
ว้าย เมกะเพื่อนแม่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
<laughs> เพื่อนแม่
พ่อครับหนูดูคลิปมาก่อนแต่ว่าหนูก็จำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าหนูดูนานแล้วหนูไม่ค่อยได้ดู
ทำไมไม่เตือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไร
ทำไมอย่างนี้ไม่เตือนนะ ว่ามันมีในคลิปด้วยอ่ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูดูนาน
เอาออกเอาออกเอาออก
หนูดูนานแล้วหนู
นี่ เขาโดนกับดัก
อ้าว
ไม่รู้
ช่วยเพื่อนหน่อยจิ
หนูดูนานแล้วหนูไม่รู้
เพื่อนโดนกับดักอ่ะ
โดนดัก
โอ้ย
ตกใจ
ลงคิงคองตอนนี้แหละไปที่แคบ
ถึงลงคิงคองแล้ว โอ้โอ้
โอ้
เดี๋ยวมันโผล่มา
อะยังไงยังไงยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ฟังให้ชัดอ่ะ โอ้ พ่อคิงคองตัวใหญ่มากฮัลโหล
ป้าเปิดแฟลชหน่อย มันมืดหน่อย
ป้าเปิดแฟลชป้าเปิดแฟลช
ไม่เดี๋ยวแม่เปิดแฟลชให้
แม่เปิดไฟฉายหน่อย ขอส่องหน่อยนะ นี่ไฟฉายมีแค่นี้เหรอ ว้าว พอเป่าไว้แล้วโอ้โห
สะพานนี้คืออะไรสะพานนี้มันต้อง มัน
มีไฟนะ
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อเขามีซาวเสียงอยู่ข้างในฝั่งนั้นไงข้าง ไอ้ถ้วยนี้จะมีอะไรเปล่าเนี่ย ถ้วยข้างหน้าเนี่ย
สวยจังเลย
ที่เด็กคนนั้นมันบอกว่า น่ากลัวก็คงจะเป็นอันนี้แหละ
ว้าว เสียงมันแตกหู
นี่เขาเมย์กลับมาสองคนกับป้านะ
ตายแน่
อ้า
เมย์กะต้องร้องไห้แน่เลยอ่ะ
เรือมาติดอยู่อะไรตรงนี้
ว้า
ขอเหยียบก่อนนะ
โอ้
ดิฉันต้องมานั่งฝั่งนี้
ช่าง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 
อ๋อเขาหยุดให้เหรอ
ช่างมันเดี๋ยวว่า
หยุดอะไร
หยุดน้ำ
เยา
เอาเมื่อกี้มีน้ำด้วยเหรอ
เยากัน
เอ้า
ยาวยาว
มีสิ แค่น้ำไหลโจ๊กเลยนะ
อ๋อเหรอ ช้างตัวใหญ่มาก เอามือออกได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เห็นพี่เม
โอ๊ย
กาหลับตานะคะในถ้ำพี่เมกาหลับตานะคะอยู่ในถ้ำอ่ะ
หนู
อุ้ยนั่นไงน้ำลงมาแล้วตกใจหมดเลย
อ๋อมีน้ำลง
หนูก็ทำอย่างนี้อยู่หนู
หลับตาหลับตาปีเลยใช่ไหม
ไม่หนูแอบมองอยู่ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่า โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยพี่เมย์
แล้วตรงเมื่อกี้ตรงในถ้ำอะ
ไม่น่ากลัวเฉย
ตรงที่ผ่านมาร้องกรี๊ดเลยแล้วตรงนี้บอกว่ามาบอกว่าไม่กลัว
ๆมีไข่เต่าด้วยนี่ไงไข่เต่าสีขาว
ข้างในเขาจะเป็นชุด
เจ๋งมากเลยอะใคร
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่เมย์
เหมือนเกิน
เหมือนน่ะ ดูดิแล้วมันต้องมีเชือกแบบนี้ด้วยอ่ะ
เอ้ยมันอ้าปาก
อาปากกินน้ำ
ยาวมาก
อย่าตวัดหางมานะ
หางมันหู มันไม่มีหาง
มันต้องมีอีกอ่ะ
ได้เสียงเครื่อง
มันต้องมีตรงปลาฉลามอ่ะ มีปลาฉลามด้วยแต่ฉลามมาอยู่ในตรงนี้เลยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉลามน้ำจืดไม่มีจ้า
เดี๋ยวไปดูสิ
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าก็
แล้วทำไมหนูไม่เตือนน่ะ
หนูจำไม่ค่อยได้แล้วหนูดูนานแล้วอะ
มีเผ่าลิงด้วย
ใครมา ใครมาหนูดูคลิปใคร
น้องบิ๊กเจ
อ๋อ ระวังศีรษะ
เดี๋ยวนะนี่จะโยนลูกดอกใส่หรือว่าจะเป่าคุยอ่ะ
ระวังหัวครับ
อ๋อเขาจะให้แบบว่าเขาจะให้มาเฉียดเฉียด
ระวังหัวนะ แต่คนไม่รู้ไงคนเอียงก็เสร็จ
เจอเพื่อนอีกแล้ว
โอ้ย
ยาวนะ
ทำเป็นเล่นไป
จับเรือ ไม่มีทางเลย
มีอะไรมาแล้ว
Lion
นกแก้วมาคอ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
เอาจิกจิกก่อนไหม
นกแก้วอะไรนะที่ชอบจิกจิกไอ้ไม้คุณลุงอ่ะทำกรงอ่ะ
นกหัวขวานเหรอ
นกหัวขวานใช่ใช่ ที่เขาจะทำกรงของเขา
ถึงแล้ว ฉลามอยู่ไหนมันไม่มีแล้วหรอ
ไม่มี
นี่ไงนี่ไง
อ๋อย ว้า อุ้ยอ่ะ
งับงับ
เสียงปั้งเมื่อกี้คือฉลามตดใช่ไหม
ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับ
เสียงปั้งเมื่อกี้คือฉลามตดใช่ไหม โอ้โห
ไอ้เย็นเย็น
โอเค ถึงปลายทางแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
บาย
<laughs> ผจญภัย adventure ป่าดงดิบ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหม โอ้โห คนแถวยาวมากค่ะ แถวยาวมาก
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ไม่ต้องค่ะ